ตอนอยู่ที่ Cambridge เนี่ยตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเนี่ย you สัมผัสถึงความร้อนระอุของทุกคนรอบข้างได้เลย ทุกคนไม่ใช่แบบว่าเออแกจะเข้า Hackathon ไหมวะหรือเราจะนี่ไหมวะไม่มีนะครับ
อ่าฮะ
คือแบบทุกคนรู้อยู่แล้วว่าจะเข้า
ค่ะ
Hackathon ทุกคนคิดว่าฉันคือ
อืม
winner
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Camsis Education อีกครั้งหนึ่งนะคะ อยู่กับออยค่ะ ผู้ก่อตั้งสถาบัน Camsis Education สถาบันที่จะนำความรู้ดีๆ จากมหาวิทยาลัยระดับโลกอย่าง Cambridge มาฝากทุกคนกันนะคะ วันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะคะ KK ค่ะ ก่อนอื่นขอให้ KK ช่วยแนะนำตัวนิดนึงได้ไหมว่าเรียนจบอะไรมาแล้วก็ปัจจุบันทำอะไรอยู่นะคะ
ครับ KK นะครับ Managing Partner ของ BK Management Group ครับ บริษัทที่ไปวางระบบ IT ให้กับองค์กรใหญ่ๆ จบวิศวะคอมที่จุฬาแล้วก็มาต่อ MBA ที่ Cambridge ครับ
ออยชวน KK มาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่อง Hackathon ค่ะ Hackathon คืออะไร มันเป็น buzzword ที่โอ้ยุคนี้อะไรก็ต้อง Hackathon ออยขอให้ KK ช่วยเล่าให้คนดูฟังหน่อยได้ไหมว่า Hackathon คืออะไรค่ะ
Hackathon นะครับคือสิ่งที่เด็กมปลาย มหาลัยแม้กระทั่งคนที่ทำงาน
อือหือ
หรือแม้กระทั่งเปิดธุรกิจเองแล้วนะครับ
อือหือ
ต้องเข้าร่วมอย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อปี
อืม
มันคือการที่เราเข้ามาแล้วก็หา partner ใหม่ๆ ที่งาน
อืม อืม
แล้วก็จับมือกันเพื่อในช่วงเวลาน้อยกว่า 2 วันนะครับอาจจะเป็น
อืม
2-3 วันเนี่ยต้องคิดไอเดียใหม่ๆ พัฒนา prototype ของสิ่งนั้นขึ้นมาผุดขึ้นมาจาก
อืม
nowhere แล้วมา pitch เพื่อแข่งกันตอนท้าย แล้วก็ดูซิว่าใครไอเดียของใครบวกกับการ
อ่า
implement ของใครเนี่ย solution ของใครเนี่ยชนะตาของกรรมการได้ดีที่สุด
ตอนที่อยู่เป็นนักเรียนอยู่ที่เคมบริดจ์เนี่ยค่ะประสบการณ์การเข้าแข่ง Hackathon มันเป็นไงบ้างอยู่ใช้อะไรในการไปเข้า
ขอบอกว่าตอนอยู่ที่ Cambridge เนี่ยตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเนี่ย you สัมผัสถึงความร้อนระอุของทุกคนรอบข้างได้เลย ทุกคนไม่ใช่แบบว่าเออแกจะเข้า Hackathon ไหมวะหรือเราจะนี่ไหมวะไม่มีนะครับ
อ่าฮะ
คือแบบทุกคนรู้อยู่แล้วว่าจะเข้า
ค่ะ
Hackathon ทุกคนคิดว่าฉันคือ
อืม
winner มีแบบคนจากอะไรนะครับ คนจากประเทศแอฟริกา บอกว่าฉันมาที่นี่ฉันต้องชนะเพื่อ
อืม
represent แอฟริกา
อันนี้คือเพื่อนๆที่อยู่เจอในมหาลัยเคมบริดจ์เนาะ
ใช่ครับ หันข้างซ้าย formal ก็มีคนอยากจะแข่ง หันข้างขวาก็มีคนอยากแข่งในห้อง MBA นะครับ ทั้งห้อง 150 คนเนี่ย รู้อยู่แล้วว่าครึ่งห้องเนี่ยคือเตรียมแข่ง
ต้องแข่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ คืองานแข่งของ Cambridge มันจะมีปะปลายใช่ไหมครับ ก็จะมีแบบ pocket เล็ก ๆ หรือก็จะมีอันใหญ่ๆนะครับ
อืม ค่ะ
ตั้งแต่แบบเล็กๆแบบชนะ 2 วันชนะได้พิซซ่าฟรีคนก็ยังแบบแข่งกันบ้าตาย
อืม ก็ยังจะแข่ง
ไปถึงแบบหรือใหญ่ๆ
หรือใหญ่
แบบชิงเงินล้านเนี่ยครับ คนก็แข่ง คือ Cambridge เนี่ยเป็น culture ที่เรียกว่าค่อนข้างไม่ได้แข่งขันแบบชอบฉันจะเอาชนะเธอนะ
ๆอืม
แต่แข่งขันก็คือฉันมาที่นี่เพื่อจะ race on top ฉันอยากจะไปได้ประสบการณ์ที่ดีที่สุด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือความร้อนระอุมากเลย ซ้ายขวาเนี่ย
ฟังแล้วก็ระอุจริงๆค่ะ
ใช่คือถ้า you ไม่แข่งเนี่ย you จะรู้สึกแบบ โอ้โห
ผิดภูมิผิดแปลกอยู่ผิดที่
อยู่ผิดที่ <laughs> ผิดแปลก
แล้วตอนนั้นอ่า
คุณไม่แข่งกับการแปลกทีนี้
ค่ะ
KK ก็เลยก็มีไอเดียอยู่แล้วตอนอยู่ไทยก็คือ Vocalen ก็คือทำยังไงที่จะทำแว่นตาที่จะสแกนหนังสือ
คืออะไร อืม
และอ่านเป็นเสียงให้คนพิการทางสายตา
อือหือ
ที่ไทยเนี่ยครับเรียกว่าเรื่องของการช่วยเหลือผู้คนที่มี
อืม
ปัญหาทางสุขภาพร่างกายนะครับอาจจะเรียกว่าอาจจะยังไม่ได้ดีขนาดนั้น
ค่ะ
หรือเรียกว่าผู้พิการนะครับอาจจะไม่ค่อย
อืม
support ขนาดนั้น
อืม
แต่ที่อังกฤษเนี่ยหรือยุโรปโดยรวมเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากเป็น
ค่ะ
industry ที่ใหญ่มาก
ค่ะ
ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ที่มีปัญหาทางร่างกายหรือผู้พิการทางร่างกายเนี่ย
อืม ค่ะ
มีเงิน support เยอะมากเพื่อให้
อืม
รัฐบาลจะให้เงิน you ฟรีเพื่อให้ you ไปซื้ออุปกรณ์ ไปทำอะไรเพื่อให้ชีวิตดีขึ้น
อืม
เขาใส่ใจจริง
ดีมากๆเลยอ่ะอืม
นั่นแปลว่าก็เป็นโอกาสทางธุรกิจ
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการช่วยเหลือพวกคนเหล่านี้เป็นเรื่องที่ใหญ่มาก เราก็เลยเอาไอเดีย เรามีเทคโนโลยี เรามีนี่อยู่แล้ว
อืม
ก็ไปพัฒนาที่นู่น
อ๋อก็ไปแข่งด้วย
ใช่
product ตัวนี้
ใช่ และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราอะก็คิดว่าเราก็เป็นทำงาน Microsoft มาก่อนเนาะเราก็มีเทคโนโลยี
อืม อือหือ
แต่พอมาถึงเรื่อง business model เนี่ย
อืม
แล้วถึงเรื่องของการ apply สร้างไอ้ apply การจดสิทธิบัตร
ค่ะ
การต้องคุยเรื่องกฎหมาย
อืม
คุยเรื่อง opportunity นู่นนี่ โอ้โห ทำคนเดียวไม่ได้
อืม
ต้อง involve กับคนอื่นๆ และพอเราเริ่มมี
อืม
teammate เนี่ย
อืม
หลายๆคนย้อนกลับไปนะครับ ตอนที่เคยทำงานกลุ่มที่มปลาย
ร่วมกับเพื่อน หรือที่มหาลัย
แค่ทำกับเพื่อนหรือที่มปลายมหาลัยเนี่ยก็ยากแล้วใช่ไหมครับ
อืม ก็จะ อืมอืม
อันนี้ก็ต้องทำกับคนที่ไฟแรงมากๆ แล้วก็อาจจะเรียกว่ามีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก
อืม
ทำยังไงที่เราเนี่ยที่คิดว่าเราก็เก่งเนาะ แต่อยู่กับคนที่เก่งกว่าเนี่ยรู้สึกตัวเล็กเลย
อยู่ได้ประสบการณ์ soft skill ไปเยอะเลยเนาะเออ
ใช่ หลักสำคัญที่สุดคือต้องรู้จัก humble และ realize ว่าเราไม่ได้เก่งทุกเรื่อง
ค่ะ อืม
เราต้องยอมรับว่าคนคนนี้ก็เก่งด้านนี้ เราต้องยอมรับเขาแล้วก็รู้จักที่จะให้กำลังใจเขา
ค่ะ
เพราะว่าคนเก่งหลายคนเนี่ยเขาอาจจะต้องการ validation ต้องการการ support
อืม ค่ะ
เรา realize ว่าเราไม่จำเป็นต้องไปเก่งทุกอย่าง มันก็ช่วยให้เราแบบค่อนข้าง humble แล้วก็เรียนรู้
อืม
เป็น skill ที่กลับมาที่ไทยก็ช่วยเราได้เยอะมาก
อืม
เราก็อยากทำงานกับทีมของคนที่เก่งกว่าเราอยู่แล้วแต่กดดันมากซึ่ง
อืม ค่ะ
Cambridge เนี่ยเป็นที่ที่เหมาะมากที่เมื่อไปแล้วเนี่ยมีโอกาสได้จับมือกับคนเก่งๆเหล่านี้
อืมอืม
แล้ว expectation ก็สูง แล้วเราก็ต้อง comfortable
อืม ก็ได้ฝึกตัวเองไปเยอะเลยแล้ว
ใช่
Hackathon ที่ you join ที่เคมบริดจ์กับที่ไทยอย่างเงี้ยค่ะเออที่ไทยเป็นยังไงบ้างค่ะ
ต้องบอกว่าที่ไทยเนี่ยครับค่อนข้างชิลๆใช่ไหมครับที่ไทยจะเป็นแบบว่ารัฐบาลหรือ
อืมอืม
NIA เนี่ยค่อนข้างประกบว่าแบบแข่งเถอะนะ
อืม
เนาะครับมาลองแข่งดูซึ่งเป็นอะไรที่ดี
อืมลองแข่ง
แต่มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบว่า
ค่ะ
competition ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มร้อนขึ้นแล้วนะแต่ตอนที่เคกลับมาตอนนั้น5ปีแรกเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ร้อนระอุขนาดนั้นใครไฟแรงก็ได้ใครที่ไฟแรงไม่แรงก็โอเค
อือหือ อืม ค่ะ
แต่หนึ่งในสิ่งที่ตอนนี้ประเทศไทยเริ่มเป็นเหมือน Cambridge แล้วก็คือ
ค่ะ
คนเริ่มอยากทำมากขึ้น
ค่ะ
และ therefore คนที่จะได้เปรียบก็คือคนที่พร้อมที่จะทำงานคนที่เก่งกว่า การได้ไป Cambridge และเจอกับคนเก่ง
ค่ะ
จะๆเลยเนี่ยจึงเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้ฝึกได้ humble แล้วก็ได้ร่วมมือกับการที่ทำงานกับคนที่เก่งกว่า
ค่ะก็เป็นประสบการณ์ที่อยู่ผ่านมากับตัวแล้วก็ทำให้ shape skill ต่างๆ
ขอใส่ cherry on top นะครับ เพราะว่าพอทีมเราเนี่ยเรียนรู้เรามีโอกาสได้เรียนรู้ที่จะ humble และเรียนรู้ที่จะทำงานกับคนที่เก่งกว่าเนี่ย
ค่ะ
ในขณะที่เรา observe ทีมอื่นเนี่ยที่เขาก็เก่งเหมือนกัน
อืม ค่ะ
แต่คนเก่งชนคนเก่งเนี่ยเรียกว่าอาจจะ ทำงานด้วยกันลงรอยค่อนข้างยาก
เสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกัน
ใช่ เพราะฉะนั้นการที่เราเรียนรู้ที่จะเป็นแมวเหมียวเงี้ยวในทีมของเสือนะครับ
อืม
และรู้วิธีการ balance ให้เสือทุกตัวเนี่ยทำงานล่าสัตว์ของตัวเองได้ดีขึ้นเนี่ย
อืม
ทำให้ทีมเราเนี่ยครับ perform ได้ดีกว่าทีมอื่น และผลลัพธ์ก็คือทำให้ชนะงานแข่ง
อืม
Cambridge Entrepreneur ซึ่งเป็นงานแข่งที่เรียกว่า prestige ที่สุดของ Cambridge ครับ
ค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ KK สำหรับ ประสบการณ์ที่มาร่วมแชร์ในวันนี้เกี่ยวกับเรื่อง Hackathon ว่า Hackathon คืออะไรหรือการไปแข่ง Hackathon มันทำให้เราได้เรียนรู้ skill อะไรมาบ้างนะคะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะยังไงเราสัญญาว่าจะนำคอนเทนต์ดีๆมาฝากทุกคนอีกเรื่อยๆเลยนะคะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ